จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์นันทพานิช
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบรายการอาทิตย์วิเคราะห์และผมจิตติศักดิ์นันทพานิชอีกครั้ง สัปดาห์นี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องบัณฑิตจบใหม่ กับความเสี่ยงตกงานครับ แต่ก่อนอื่นผมขออัปเดตเรื่องทองคำที่เคยเล่าไปสัปดาห์ก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง คิดว่าผู้ฟังหลายท่านก็คงติดตามสถานการณ์อยู่เช่นกันว่า ราคาทองคำในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนอย่างสุดๆโดยราคาทองคำได้ทะลุหลัก สามหมื่น ไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม การซื้อขายในวันนั้น ราคาทองคำเคลื่อนไหวขึ้นลงถึง สิบ ครั้งครับ ส่งผลให้ราคาทองคำขยับขึ้นไปถึง หกร้อยห้าสิบ บาทต่อน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับ ราคาทองคำแท่งขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาทตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าราคาทองคำทะลุ สามหมื่น บาท ส่วนราคารับซื้อก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับตลาดต่างประเทศ โดยวันนั้นราคาทองคำในตลาดโลกทะลุ สองพัน เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ น้ำหนัก หนึ่ง ออนซ์นี่เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม หนึ่ง บาทเท่ากับ สิบห้าจุดสองสี่ กรัมโดยประมาณครับ แต่ไม่ทันข้ามสัปดาห์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม ราคาทองคำก็มาสวิงสุดๆ ต้องพูดว่าสุดๆจริงๆครับ เพราะปรับเปลี่ยนขึ้นลงถึง สี่สิบสอง ครั้ง สุดท้ายวันนั้นปิดตลาดราคาทองคำ ปรับลดลง แปดร้อยห้าสิบ บาท โดยทองคำแท่งขายบาท อยู่ลงมาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนทองรูปพรรณขายออกลงมาอยู่ที่ สองพัน สอง ขอโทษครับ สองหมื่นแปด ร้อย บาท หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาทองคำปรับลดลง เท่าที่ผมคุยกับบรรดานักค้าทองก็บอกว่า นอกจากความตรึงเครียดทางการเมืองระหว่างสหรัฐกับ รัสเซีย เอ้ย โทษครับ กับจีนแล้วเนี่ย ยังเป็นผลจากการเทขายของกองทุนทองคำยักษ์ใหญ่ของโลก ที่เรียกกันสั้นๆว่า เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำลงมาประมาณ ห้า ตัน ส่วนทิศทางจากนี้ไป แม้นักวิเคราะห์ในตลาดทองคำบางกลุ่มเนี่ยเชื่อว่าราคาน่าจะยังไปต่อ แต่ก็มีนักค้าทองบางกลุ่มมองว่าราคาณปัจจุบันสูงมากแล้ว และเป็นจังหวะที่นักลงทุนควรรอราคาตกเพื่อเข้าซื้อ ใครจะลงทุนทองคำก็คงต้องติดตามสถานการณ์ และวิเคราะห์ข้อมูลตามความเป็นจริงก่อนตัดสินใจครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องประจำสัปดาห์ บัณฑิต สี่จุดเก้า แสนคนเสี่ยงตกงาน อย่างที่เราทราบกันว่าผลจากวิกฤตโควิดสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง การประเมินล่าสุดของหน่วยงานหลักทางด้านเศรษฐกิจ ให้ข้อมูลที่บ่งชี้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคเศรษฐกิจของเรา ยกตัวอย่างครับ แบงก์ชาติบอกว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าคงจะติดลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระทรวงการคลังก็คาดการณ์ว่าจะติดลบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านสภาพัฒน์ คุณทศพรสิริสัมพันธ์ เลขาสภาพัฒน์ได้ออกมาแถลงตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสสองเมื่อกลางสัปดาห์ก่อน บอกว่าไตรมาสสองปีนี้ จี ดี พี ติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดทั้งปีก็จะติดลบประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวเลขทั้งปีเนี่ยคุณทศพรตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าต้องไม่มีการระบาดของไวรัสโควิดรอบสอง และการเมืองก็ไม่กระเพื่อมจนสถานการณ์เข้าสู่สภาวะคาดเดาไม่ได้นะครับ การหดตัวของเศรษฐกิจเป็นผลพวงจากการหดตัวของภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะท่องเที่ยวส่งออกภาคการผลิตภาคการบริโภคที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในช่วง สาม เดือนก็คือมีนาเมษาพฤษภาแล้วก็ต่อเนื่องถึงมิถุนานิดหน่อยนะครับ สรุปว่าเศรษฐกิจปีนี้ของเราจะติดลบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเศรษฐกิจบ้านเราลงลึกกว่าเพื่อนบ้าน เหตุผลเพราะเศรษฐกิจไทยเนี่ยผูกโยงกับเรื่องต่างประเทศเยอะ ทั้งส่งออก ทั้งท่องเที่ยว โดยเฉพาะท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยจากเดิมที่เราจะคิดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยประมาณ สี่สิบ ล้านคน แต่สุดท้ายเหลือไม่ถึง สิบ ล้านคน รายได้จากการท่องเที่ยวที่คิดว่าจะได้ สาม ล้านล้านบาทโดยประมาณ ก็เหลือไม่ถึงล้านล้านบาท แน่นอนครับ รายได้หายไปขนาดนี้ ภาพเศรษฐกิจก็ย่อมเปลี่ยนไป ผลจากวิกฤต โทษครับ ผลจากวิกฤตโควิดที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ก็คือรายได้ในกระเป๋าหายไป ความเสี่ยงจากการตกงานที่เพิ่มขึ้น ก็มีการประเมินจากหลายๆองค์กรเกี่ยวกับสถานการณ์การจ้างงานในช่วงจากนี้ไปครับ ก็ภาพไม่ค่อยสดใส ก็พูดกันตามตรง หน่วยงานที่ดูแลด้านเศรษฐกิจ เวลาเขาพูดถึงแรงงานเขาก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลัก คือหนึ่งแรงงานในระบบ แรงงานกลุ่มนี้ก็คือทำงานโดยมีสัญญาจ้าง คงหมายถึงคนทำงานบริษัทเป็นต้น อีกส่วนหนึ่งคือแรงงานนอกระบบ กลุ่มแรกแรงงานในระบบมีอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งแปด ล้านคนครับ กลุ่มที่สอง แรงงานนอกระบบ ทำงานโดยไม่มีสัญญาจ้าง แล้วก็ไม่มีนายจ้าง หรือคนทำงานเป็นอาชีพอิสระ กลุ่มนี้มีประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน ที่น่าสนใจก็คือว่า ในกลุ่มนี้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนนั้นน่ะ อยู่ในระบบประกันสังคมเพียงครึ่งเดียวครับ ในเดือน พฤษภาคมที่สถานการณ์ล็อกดาวน์กำลังเข้มข้นสุดๆ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ออกมาประเมินว่า อาจจะมีคนตกงานไม่น้อยกว่า เจ็ด ล้านคน เป็นการประเมินนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากภาคธุรกิจบันเทิง หกหมื่น คน ร้านอาหารประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน กลุ่มธุรกิจร้านนวดสปาประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย คน ทั้งนี้ สอทคาดว่า คนจะตกงาน เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนั้นน่ะ เป็นแรงงานที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านคน หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานที่คาดว่าจะตกงานทั้งหมด ตรงนี้เป็นข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรม ก็คงรวบรวมมาจากสมาชิกกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลอีกชุด ชุดนี้เป็นของสสช หรือเราเรียกกันว่าสภาพัฒน์สั้นๆนะครับ คุณทศพรเลขาสภาพัฒน์ได้ออกมาแถลงเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม ก็มีการพูดว่า ผลจากการระบาดของโควิดทำให้มีความเสี่ยงที่จะมีคนตกงานประมาณ แปดจุดสี่ ล้านคน ชุดข้อมูลของสสช ก็มีรายละเอียดดังนี้ครับว่า กลุ่มที่เสี่ยงตกงาน สองจุดห้า ล้านคนอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อยู่ สองจุดห้า ล้านคน อยู่ในภาคการผลิตอุตสาหกรรม หนึ่งจุดห้า ล้านคน แล้วก็ภาคบริการอาทิสถานศึกษาตลาดสด สนามกีฬา ห้างสรรพสินค้า กลุ่มนี้รวมกันก็ สี่จุดสี่ ล้านคน แล้วก็ยังมีแรงงานนอกภาคเกษตรอีก หก ล้านคนที่จะได้รับผลกระทบ ชุดตัวเลขข้างต้นเป็นการประเมินในช่วงล็อกดาวน์ เมื่อรัฐบาลทำการปลดล็อกดาวน์ให้ธุรกิจสามารถกลับมาดำเนินการได้ตามปกติ แม้นไม่เต็มร้อย แต่ก็ยังดีครับ ก็สภาพการจ้างงานก็กระเตื้องขึ้น ส่วนคุณทศพรเลขาสภาพัฒน์ ได้ออกมาบอกในช่วงแถลงข่าวเศรษฐกิจไตรมาสสองเมื่อ ต้นสัปดาห์นะครับ ไม่ใช่กลางสัปดาห์ ก็พูดถึงการจ้างงานอีกครั้งหนึ่งว่า ปัจจุบันเนี่ยมีแรงงานในระบบ สี่จุดสอง แสนคนถูกเลิกจ้าง อันนี้ข้อมูลก็คือว่าดูว่าใครใช้สิทธิประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม มากน้อยเท่าไหร่ ที่เหลืออีก หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านคน แม้นโดยสถานะตามกฎหมายถือว่ายังเป็นผู้มีงานทำ แต่ สถานะของสถานประกอบการก็ไม่ได้ทำงานตามปกติ เช่นนายจ้างอาจจะให้หยุดงานแล้วก็ลดเงินเดือน กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเศรษฐกิจฟื้น กิจการกลับมาดำเนินการได้ตามปกติ ก็ จะไม่สูญเสียตำแหน่งงานไป แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเศรษฐกิจมันทรุดลง และสถานประกอบการพวกนี้ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนตกงานนะครับ ก็คงต้องมาตามดูกันต่อไปว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงถัดจากนี้ไปจะเป็นยังไง ทีนี้เราลองมาย้อนดูในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา เราก็จะพบข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าเป็นสื่อออนไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์ พูดถึงการเลิกกิจการ พูดถึงการลดการจ้างงานออกมาเป็นระยะระยะ อย่างเช่น กิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในกลุ่มไทยซัมมิตก็เปิดโครงการสมัครใจลาออก แล้วก็ลดชั่วโมงการทำงาน ลดเวลาการทำงานจากสองกะเหลือเพียงกะเดียว คือคุณผู้ฟังผมให้ข้อมูลนิดนึงว่า อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากโควิดลำดับต้นๆ คือยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งสิ่งทอ ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีแรงงานอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า แสนคน แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนซึ่งเกี่ยวเนื่องกันอีก สี่จุดห้า แสนคน คือที่อุตสาหกรรมยานยนต์ทรุดหนักเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตลาดรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศหดตัวครับ คือปีนี้เดิมเขาคาดว่าจะผลิตสัก สอง ล้านคัน แต่ล่าสุดก็คงจะเหลือประมาณ หนึ่ง ล้านคันต้นๆ ก็คงหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็ข่าวเรื่องบริษัท Body Fashion อันนี้ก็คงเกี่ยวกับสิ่งทอในนครสวรรค์ที่เลิกจ้างพนักงาน แปดร้อย โทษครับ แปดร้อย คน จากที่ก่อนหน้านี้ก็ทยอยเลิกจ้างไปแล้วจำนวนหนึ่ง คุณยุทธนาสินสันวิทย์ นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม ได้เคยออกมาพูดกับสื่อมวลชนนะครับว่าแรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยตกงานแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น คน อันนี้คงเป็นการประเมินจากคนในวงการนะครับ อีก อีกกรณีหนึ่งเช่น สายการบินนกสกูต อันนี้ก็เลิกกิจการ หลังจากเจอพิษโควิด พนักงานประมาณ สี่ร้อย คนก็ได้รับผลกระทบ ตามด้วยเชฟโรเลต เชฟโรเลตนี่เปิดโรงงานในไทยตั้งแต่ช่วงปี สองห้าสี่สอง สี่สาม สุดท้ายก็ต้องมาปิด อันนี้ วิกฤตโควิดเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหลักเนี่ยมาจากบริษัทแม่ปรับนโยบายเรื่องการรุกตลาดนะครับ หรืออย่างกรณีโรงแรมระยองซิตี้ประกาศปิดกิจการเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ข้อมูลข้างต้นก็คือตัวอย่างที่สะท้อนถึงสถานการณ์การจ้างงาน แต่โดยสรุปแล้วทางเลขาสภาพัฒน์คุณทศพรก็บอกว่า ขณะนี้แรงงานในระบบเนี่ย สองจุดหนึ่งแปด ล้านคน ก็ตกงาน สี่จุดสอง แสนคน ที่เหลืออีก หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านคนก็อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ฟังนะครับว่าถ้าสถานประกอบการกลับมาทำงานได้ตามปกติ กลุ่มนี้ก็จะไม่ตกงาน แต่ถ้าตรงกันข้ามก็กลายเป็นคนตกงานครับ ส่วนล่าสุด คุณสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสอทบอกว่า ตัวเลขจากสภาอุดนะครับว่า น่าจะมีคนตกงานประมาณ สาม ล้านคน คุณสุพันธ์แกก็ยังบอกอีกด้วยว่า ถ้ารัฐบาลไม่มีมาตรการอุดหนุนเพิ่ม จำนวนคนว่างงานก็จะทะลุไปถึง หกถึงเจ็ด ล้านคน เท่าตัวเลยนะครับ ฟังดูน่ากลัวมากเลย นี้ทางสภาอุดก็ยังเสนอให้รัฐบาลกู้เพิ่มอีก หนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อมาเยียวยา เพื่อมาอุดหนุนให้ธุรกิจดำเนินการต่อไปได้ โดยหลักการก็ดีนะครับ แต่ว่าโดยสภาวะที่หนี้สาธารณะของเราเนี่ยมันปิ่มใกล้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วก็คงเป็นเรื่องยากที่รัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มอีกถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ยงยุทธแช่มวงศ์ ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาแรงงานของ ที ดี อาร์ ไอ ได้ออกมาให้ข้อมูลโดยอ้างข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้สำรวจ การทำงานของประชากรในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีผู้อยู่ในกำลังแรงงาน ความหมายของคำนี้ก็คือ คนที่อายุเกิน สิบห้า ปี ทั้งที่ทำงานปัจจุบันและทำงานตามฤดูกาล บอกกลุ่มนี้มีอยู่ สามสิบแปดจุดสองหนึ่ง ล้านคนครับ ประกอบด้วยคนมีงานทำ สามสิบเจ็ดจุดสามสาม ล้านคน ว่างงาน สามจุดเก้าสอง ล้านคน เทียบช่วงเดียวกันปีก่อนหน้าก็คือคนมีงานทำเนี่ยลดลงไปประมาณ สี่จุดสี่ แสนคนครับ อาจารย์ยังบอกด้วยว่าตัวเลขก็หมายตัวเลขคนว่างงาน น่าจะเพิ่มเป็น ห้าแสน คน และประเมินว่าทั้งปี ทั้งปีนี้นะครับ คนว่างงานจะอยู่ สามถึงสี่ ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนหน้า ก็สรุปกลมๆเลยว่า ปีนี้คนว่างงานน่าจะอยู่ สาม ล้านคนครับคุณผู้ฟัง ก็สภาพการว่างงานนั้น อย่างที่เราทราบกันว่าไม่ ไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อสภาพสังคม คนไม่มีงานทำก็คือไม่มีเงิน ปัญหาอื่นๆก็จะตามมาเป็นลูกโซ่ครับ กับสถานการณ์ดังกล่าวดูเหมือนรัฐบาลก็ พยายามหาทางรับมืออยู่เหมือนกัน โดยหวังว่าการใช้เงินกู้ สี่แสนล้านบาท อันนี้ก็ เป็นเงินกู้ส่วนหนึ่งที่อยู่ในพรก.กู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ ในการจ้างงานจ้างอาชีพ เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไป นี่เรามาสำรวจ กันดูว่ารัฐบาลมีแผนรับมือกับปัญหาคนตกงานยังไง ในส่วนของแรงงานเดิม หนึ่งในกลยุทธ์ที่กำลังนำมาใช้คือยันไม่ให้ธุรกิจเป็น เอ็น พี แอล เอ็น พี แอล ก็คือ หนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ คือผมก็สรุปว่ามันน่าจะเหมือนหนี้เกือบเสียครับ ก็ ถ้า <coughs> ถ้าปล่อยให้ธุรกิจเป็น เอ็น พี แอล เยอะสถาบันการเงินก็จะมีปัญหา ก็จะกลายเป็นโจทย์ใหญ่ให้กับเศรษฐกิจประเทศอีกครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในมาตรการ อันที่สองก็คือ หางานให้บัณฑิตจบใหม่ ตัวเลขเนี่ยบางสำนักบอกว่า ห้าจุดสอง แสนคน แต่บางสำนักบอกว่า น่าจะประมาณ สี่จุดเก้า แสนคน เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นบัณฑิตที่มีงานอยู่แล้ว อาจมาอาจจะหมายถึงนักศึกษาแพทย์อะไรประมาณนี้แหละครับ โครงการที่รัฐบาลออกมาเพื่อจะรองรับ กับนักศึกษารองรับกับบัณฑิตจบใหม่ก็เท่าที่ผมรวบรวมมาก็พอมีดังนี้ครับ โครงการของกองทุนหมู่บ้าน ก็มีแผนจ้างงานนักศึกษาหรือคนในหมู่บ้านในการสำรวจข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแต่ละหมู่บ้าน คาดว่าจะจ้างหมู่บ้านละสามคน ตอนนี้ เรามีหมู่บ้านในประเทศนี่น่าประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน แห่งครับ ก็จะน่าจะจ้างแรงงานได้ขึ้นหลักหลักแสนคนนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่รายละเอียดอื่นๆนี่ยังไม่ออกมานะครับ กระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจสังคม ก็มีแผนเช่นกันก็คือแผนฝึกทักษะด้านดิจิทัลให้กับนักศึกษาจบใหม่ทุกสาขา อันนี้ยังไม่มีข้อมูลครับ มีแต่หลักการออกมา จากนั้นก็ยังมีโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ จำนวนไม่ได้ระบุครับ ส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็มีโครงการ อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น ก็คาดว่าจะจ้างงานได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ก็มีโครงการเฝ้าระวังแนวป้องกันไฟ สร้างรายได้ชุมชน อันนี้ก็คงจะเน้นไปที่กลุ่มชาวบ้านเป็นสำคัญนะครับ นอกจากนี้ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมคนใหม่ ก็ได้ประกาศว่าจะจ้างงานนักศึกษาให้ได้ หนึ่งแสน ตำแหน่ง อันนี้อาจารย์อเนกพูดแต่ยังไม่มีรายละเอียดเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าก็ คงมีรายละเอียดออกมาในในเร็ววัน เพราะว่างบ สี่แสนล้านบาทเพิ่งอนุอนุมัติไปประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท คุณผู้ฟังสถานการณ์ความต้องการงานเนี่ย มันสะท้อนได้จากเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผู้คนแห่ไปสมัครงานที่โรงแรมมิราเคิล คงทราบนะครับ ทางโรงแรมรับ สามร้อย ตำแหน่ง เงินเดือนประมาณ สองหมื่น บาท คนแห่ไปสมัครกว่า แปดพัน คน ซึ่งมันสะท้อนถึงความต้องการแรงต้องการงานอยากทำงานของบรรดา บัณฑิตบรรดาของคนทำงานได้ดีนะครับ อย่างไรก็ตาม หลายธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดไม่มาก ก็ยังต้องการแรงงานอยู่ครับ เท่าที่ผมไปดูมาอย่างเช่น กลุ่มอาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจก่อสร้างถึงอสังหาริมทรัพย์จะซึมๆ แต่โครงการรัฐพวกทำโครงการรถไฟฟ้าก็ยังเดินต่อ ค้าปลีกก็ยังต้องการแรงงานอยู่ อันนี้ก็เป็นช่องทางสำหรับคน ที่ต้องการงานระหว่างรอ <coughs> แต่ว่ากลุ่มหนึ่งถ้ายังหางานไม่ได้ช่วงช่วงรองานเนี่ยผมว่าทางที่ดีที่สุดก็คือเข้าโครงการทบทวนทักษะหรือยกระดับทักษะเพื่อเพิ่มแต้มต่อให้ตัวเองครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าบัณฑิตทุกท่านจะโชคดี สวัสดีครับ พบรายการอาทิตย์วิเคราะห์และผมจิตติศักดิ์นันทนันทพานิชใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์นันทพานิช